ออกจากงานประจำก่อน สามสิบ ทำยังไง สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแชร์มุมมองส่วนตัวว่าอย่างนั้นละกันเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะยัง happy กับงานประจำที่ทำอยู่ก็ทำต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้วอะมันเริ่มแบบไม่ตอบโจทย์แล้ว หรือบางคนแบบรู้สึกว่าเอ่อช่วงแบบหลายปีที่ผ่านมาหลังจากเรียนจบอะพอทำงานปุ๊บ เริ่มรู้สึกแบบมีความคิดที่มันไม่อยากอยู่กับงาน หรือว่าอยากจะทำอะไรเพิ่ม หรือว่าอยากจะแบบ go beyond หรือไปมากกว่านั้น เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงนะครับ ก็มันจะอขอเล่าเป็นแบบ ห้า เฟสแล้วกันเนาะว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นคือ keep งานประจำก่อนนะ อย่าเพิ่งลาออกนะครับฝ <laughs> อย่าเพิ่งอย่าคิดที่จะลาออกเด็ดขาด โดยเฉพาะแบบบางคนที่เข้ามาเรียนเทรดกับผม หรือว่าคนที่ตัดสินใจแบบอยากจะแบบออกมาทำธุรกิจแบบเอามาทำ แอมเวย์ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลาออกจากงานประจำเพราะว่าเรายังต้องมีเรายังเป็นคนมีคุณค่าในตัวเองอยู่ใช่ไหมครับ ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่า <laughs> สารพัดค่าเลยใช่ไหมครับ เรายังต้องต้องกินต้องใช้อยู่นะ เพราะฉะนั้น keep งานประจำไว้ก่อนนะครับอ่ะพูดถึงเฟสหนึ่งก่อนเฟสหนึ่งก็คือหนึ่งเราต้องเขาเรียกว่า prepare ตัวเองหรือเตรียมตัวในเรื่องของสภาพจิตใจของเราก่อนใช่ไหมเคลียร์กับตัวเองก่อนว่าเราอยากจะออกแน่นะเออแต่ว่า process เนี้ยมันเป็น process ที่ต้อง take time ต้องใช้เวลาสร้างกันนิดนึงนะครับเฟสหนึ่งเฟสหนึ่งเฟสหนึ่งก็คือเราต้องวางเป้าหมายของเราก่อนอ่ะจด เราต้องมีเป้าหมายของเราก่อนว่าเราอะคุยกับตัวเองหรือยังว่า ถามคำถามตัวเองก่อนอะเราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาทำงานประจำไปตลอดหรือเปล่า ถ้าเราจะทำงานประจำไปจนเกษียณอายุหกสิบเลย เราโอเคหรือเปล่า หรือว่าเราจะไปเกษียณตอนไหน เออ แต่ว่าถ้ามันมีบางอย่างที่มันมีบางวิธีหรือว่าบางทางที่มันไม่ใช่ทางลัดนะ แต่มันเป็นทางที่ไวกว่า ที่เราจะได้เป้าหมายนั้นนะที่เราต้องการนะอยากมีแบบไลฟ์สไตล์แบบไหน หรือว่าอยากแบบได้ใช้ชีวิตไวขึ้นไหมเออ สักแบบหลัง สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ก็รู้สึกว่ามีแบบอิสรภาพทางการเงินแล้วหรือเปล่า หรือว่าอยากมั่นคงอยู่กับงานประจำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงเมื่อไหร่ก็ต้องวางแผนตอบตัวเองให้ได้ แต่ถ้าคำตอบของคุณบอกว่าตอบตัวคุณเองเคลียร์คุณเองแล้วว่า ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทำงานประจำไปตลอด ไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่อันนี้มันเป็นทางเลือกของแต่ละคนนะครับ ถ้าแต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตอบว่าไม่ใช่นะครับ งานมันไม่ตอบโจทย์ มันไม่ตอบโจทย์ มันไม่ according to เป้าหมายในชีวิตของเรา ใช้มันเป็นแรงบันดาลใจซะในการที่เราจะ move ออกมาจากตรงนั้นนะครับ ถ้าเราเคลียร์กับตัวเองจบแล้ว เฟสที่สอง เราก็จะต้องเริ่มเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวด้วยการอะไร มองหาโอกาส มองหาโอกาสก่อนว่าเราอ่ะจะเรียนรู้ business แบบไหนนะครับ เริ่มศึกษาเรียนรู้ก่อน อย่างของมารีนเองอ่ะ เริ่มจากการแบบหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน เปิด YouTube ฟังว่าคนที่เขาแบบประสบความสำเร็จที่มัน มากกว่านี้ในมันก็ต้องเป็นก็ได้คำตอบมาว่าอยากรวยอยากมีอิสรภาพต้องทำธุรกิจเท่านั้นงานประจำไม่มีทางให้เราได้เราเคลียร์กับตัวเองแล้วว่างานประจำถ้าเราอยู่ตรงนี้เงินเดือน หมื่นห้าพัน มันตอบโจทย์ตรงนี้เราไม่ได้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ในระยะยาวมันไม่ใช่เราเลยต้องวางแผนแล้วก็มองหาโอกาสอื่นว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงได้บ้างแต่ว่าเราต้องมีความรู้เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหยิบหนังสือมาอ่านฟัง YouTube หรือก็เรียนจากคนที่เขาประสบความสำเร็จก่อนนะครับแล้วก็เริ่ม อาจ ต้องต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าจะทำแบบอะไรเป็น side business นะครับเราก็จะต้องมีการแบ่งเวลาอย่างแรกเลยแบ่งเวลามาเรียนรู้ให้ได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตอนแรกที่ทำงานแบบทุกวันอยู่แน่นอนว่า งานประจำก็ทำเหมือนทุกคนนี่แหละที่เป็นแบบ nine to five แล้วงานของผมเนี่ยหนักกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ nine to five มันเป็นงาน standby ตลอดเวลา มันคือการที่แบบมันไม่ได้มีเวลาว่าจะต้องแบบเช้ากลางวันคือบางทีอยู่ดีๆลูกค้าก็จะเข้ามาตรงที่ต้องมีแบบอ่าคลาสตอนแบบค่ำหรือบางทีตอนกลางคืนก็ยังต้องตอบอยู่หรือวันเสาร์อาทิตย์มีคำถามเข้ามาก็ยังต้องจัดการอยู่อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น แต่เราก็ไปนั่งค้นหาดูว่าเอ้ยจริงๆแล้วเรายังมีเวลาเหลืออยู่นะ แล้วก็อ่าของผมเองอย่างที่เคยได้เล่าให้ฟังไปเนาะว่าช่วงที่อ่าเคยทำร้านอาหารแล้วมันปิดไป มันก็เลยมีเวลาเพิ่มขึ้นมาแล้วบวกกับเวลาที่ผมเอามาจากการไปดูซีรีส์ดูหนังเล่นเกมที่เคยเล่นอะไรเงี้ย เอามาอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นเอามาฟัง YouTube เพิ่มขึ้นเรียนรู้วิธีการสร้างธุรกิจเออเรียนรู้หลักสูตรการเงินนอกตำรา ที่มันไม่มีสอนในโรงเรียนอ่ะมันเลยได้เรียนรู้ว่าอ๋อโอเคทำ side business ต้องแบบนี้นะต้องเน้นคำว่า business นะอย่าไปทำแบบ side job หรือว่า part time job อะไรอย่างงี้นะคือถ้าไปทำงานแบบงานเสริมที่เอ่อออกมาทำแล้วรับเป็น job แล้วก็ได้เงินอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ย เราจะมันก็ไม่ต่างกับการมีเงินเพิ่มเอ้ยมีงานเพิ่มมาเลยอะแต่เราไม่ได้สร้างอะไรเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวจะไปพูดถึงเรื่องของ asset ในคลิปอื่นนะครับ ก็ต้องเน้นการสร้างแบบ business ขึ้นมานะครับก็ล้มลุกนิดนึงเพราะว่ายังมีเงินเดือนอยู่เอ่อก็ ก็ยังมีเงินเดือนในการจ่ายค่าหอพักค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนะครับตอนนั้นก็อาจจะต้องแบบเอ่อต้องคิดแบบนี้อ่าเขาเรียกว่า delay gratification หรือว่าการอดเปรี้ยวไว้กินหวานก่อนนะครับเราก็เรียนรู้แบบโหเวลาว่างคือเอาไปอ่านหนังสือเรียนรู้เลยแล้วก็อ่าลงมือทำด้วยนะครับก็คือลงลงมือทำด้วยก็ทำในสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้ด้วยนะครับของผมก็มีการแบบเปิดเพจทำ YouTube แล้วก็มีกิจการเกี่ยวกับการอ่าสอนเทรดแล้วก็เขียนหนังสือขายแล้วก็อ่ามาเริ่มทำอ่า business ที่เป็น Amway เพิ่มอีกอันนึงก็คือก็คือการทำเขาเรียกว่าการสร้าง system นะครับการสร้างระบบเราอยากเป็นเจ้าของระบบเราไม่ได้อยากเป็นเจ้าของแบบแบรนด์หรือสินค้าหรืออะไรนะครับอ่ะทีนี้ พอเราวางแผนเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วลงมือทำนะครับ เฟสที่สามนะครับ เราก็จะเจออันที่ work เราก็ปลูกมันให้โตนั่นเองนะครับ เราก็เริ่มปลูกมันให้โตอ่ะผมจะยกตัวอย่างที่อันที่เป็น business ที่ง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ Amway เพราะว่า Amway มันมันง่ายกว่ากว่ากว่าการเทรดเนาะ การเทรดมันค่อนข้างจะเป็นเฉพาะทางนิดนึงนะครับ ก็คือเรามาสร้างแบบ business ที่เป็นการแค่แบบนั่งดูคลิปดูข้อมูลสินค้าในบริษัทตัวเอง ดูข้อมูลอของธุรกิจ แล้วก็ออกไปเล่าเรื่องอืมบางซื้อมาใช้บ้าง เออ แล้วก็ออกไปเล่าเรื่องไปหาลูกค้าก็ทำเหมือนกับการค้าขายทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ ที่ มีการโพสต์โปรโมทแล้วก็หาหาลูกค้าเข้ามา แล้วก็มีการดูแลลูกค้า แล้วก็ ช่วงแรกๆก็อาจจะยังไม่ได้มากก็เริ่มโปรโมทก่อนให้คนเริ่มเห็นก่อนว่าเฮ้ยเราทำอะไร เราเริ่มขายนี้นะ บางคนแบบเริ่มมากะว่าจะโพสต์แรกแบบมาขายของแล้วจะมีคนซื้อมีลูกค้าเลย บางทีมันก็เป็นไปได้ยากนะครับ มันต้องมาจากการทำอย่างต่อเนื่องโอเคไหมแล้วก็ทำให้มันเริ่มมี revenue มาอะอย่างเช่นเพจที่สอนเทรดอย่างเงี้ย ปีแรกผมไม่มี revenue เลย แต่ก็ยังทำต่อ เพราะเรามองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น โอเคปะเรามองเห็นอนาคตของเรานะครับ แล้วก็ในธุรกิจอ่าอย่างของ Amway เอง ช่วงแรกๆ ก็ยังไม่มีลูกค้าเหมือนกัน เพราะว่าเรายังไม่มีความรู้ว่า เอ๊ะ เราจะแนะนำสินค้ายังไง เราจะแนะนำแบบแผนการตลาดยังไงให้คนสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามันใช้แล้วมันดียังไง เราจะมีวิธีการพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ย ช่วงแรกๆเราก็อาจจะยังเล่าด้วยความแบบไม่มั่นใจ หรือว่าความรู้เรายังไม่ได้มีมาก เราก็แค่กลับมาเรียนรู้ แล้วก็กลับไปทำซ้ำเออกลับไปทำซ้ำในในใน mindset ใหม่ที่เราได้พัฒนาตัวเองมาแล้วนะครับ แล้วมันก็เริ่มมีลูกค้าคนแรกขึ้นมา พอมันเริ่มมี revenue ปุ๊บเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันเนี้ยอ่าก็อย่างว่าว่าผมเคยทำกิจการมาหลายๆหลายๆอย่าง แล้วก็เจ๊งมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับ มันก็ได้เรียนรู้จากอันเก่าแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่ามาคุณมาเห็นว่าผมทำกิจการวันนี้แล้วมันประสบความสำเร็จ หรือว่าแบบโหมีลูกค้าเยอะแยะ มีคนติดตามเยอะแยะ มันเริ่มมาจากการแบบล้มลุกคลุกคลาน เริ่มมาจากแบบความล้มเหลวก่อนทั้งนั้นแหละครับ เออ แต่เราอ่ะต้องไม่กลัว ต้องต้องทำมันซะ แล้วพอมันเริ่มมี revenue ขึ้นมาเนี่ย เราก็เรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็อ่าศึกษาเพิ่มเติมนะครับ จนมันธุรกิจหลาย ๆ อย่างที่ทำขึ้นมาเนี่ยอ่ะปลูกต้นไม้หลาย ๆ ต้นพร้อม ๆ กันใช่ป่ะ แต่ค่อย ๆ แบบโฟกัสทีละอย่างนะ มันก็เริ่มแซงงานประจำขึ้นมาเป็นหลายเท่าตัวขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ แต่ว่า key หลักเลยคือความต่อเนื่องนะครับ ความต่อเนื่องคือถ้าสมมุติว่าคุณเลือกหยิบทำกิจการสักอย่างหนึ่งอะอ่ะอย่างสมมุติว่าออกมาแบบไม่ได้ออก คือเทรดเป็น side job หรือว่าทำ Amway เป็น side business ไปด้วย หรืออ่าทำอะไรอีกสักอย่างหนึ่งเป็น side business ไปเนี่ยในช่วงเวลาแบบวันหยุดที่เราอยู่บ้าน หรือว่าช่วงที่เรามีเวลาว่างแล้วเราก็แบบ เดี๋ยวนี้มันง่ายอ่ะแค่แบบเปิดเพจเป็นหน้าร้านเปิด Instagram ใหม่ หรือว่าเราสามารถใช้ใช้ social network อ่ะในการสร้างแบบอ่า business ของเราขึ้นมาได้เลยอะครับ แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะแนะนำให้หลังจากที่เริ่มมี revenue แล้วนะ ก็คือเริ่มมีสร้างรายได้ได้แล้วอ่ะต่อเนื่องสักประมาณอย่างน้อย หก เดือนอ่ะ เราก็มาวิเคราะห์ดูว่ามันเพิ่มขึ้นไหม มันโอเคไหม ถ้าสัก หก เดือนขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวเฟสที่ สี่ ความคิดของเรามันจะเริ่มเปลี่ยนแล้ว <laughs> จากที่เราแบบว่าอุ๊ยอยากจะออกเหลือเกินงานประจำแล้วเราก็แบบบากบั่นในการแบบใช้เวลาว่างในการทำ side business หรือว่างานงานอ่าธุรกิจเสริมอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยอะ พอเราเริ่มมีรายได้มากขึ้นอะความคิดเรามันจะเปลี่ยนนะจริงๆตอนแรกอะผมอะคิดว่าอุ๊ยรายได้แม่งแซงแบบเงินเดือนไปเริ่มแบบสองเท่าแล้วสามเท่าแล้ว พอแซงไปแบบห้าเท่าสิบเท่าปุ๊บ เฮ้ยความคิดเรามันเปลี่ยนว่ะเราไม่ได้ออกเพราะคิดลบแบบตอนแรกแล้วที่แบบว่าโอ้มันไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้แบบมีแต่สิ่งไม่ดีที่ทำให้เราจะออกมันกลายเป็นเรามองว่าเอ้ยเราคิดบวกแทนเราสามารถแบบเป็น partner กับเขาได้เราสามารถมองว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่ ให้เราเรียนรู้ได้อะเราเราเราได้เรียนรู้ได้แบบเติบโตที่นี่ที่ทำงานนี้เขาได้สอนอะไรเราหลายๆอย่างทั้งแบบเรื่องเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเราถือว่ามันเป็นการเรียนรู้ทั้งหมดเลยเรา เราต้องขอบคุณด้วยซ้ำอะที่มันแบบ ที่เราได้ประสบการณ์แบบเนี้ยแล้ว คือตอนนั้นอะ feel ผมมันพอความคิดมันเปลี่ยนไปอะเรารู้สึกเหมือนกับแบบเหมือนเรากำลังเรียนต่อโทแล้วเราก็มีทุนการศึกษาจากที่ทำงานไปด้วยอะ <laughs> มีคนแบบเอ่อมีค่าหอพักค่าอะไรแบบอย่างเงี้ยในขณะที่เราก็แบบเรียนรู้จากงานแล้วก็ลงมือทำแล้วก็สร้างชีวิตตัวเองไปด้วยอะแล้วยังมีแบบที่ทำงาน support แบบในเงินเดือนเราอีกอะประมาณเนี้ยนะครับพอ phase ที่สี่เนี่ยความคิดเราก็น่าจะเริ่มเปลี่ยนละเออเราก็จะรู้สึกแบบขอบคุณเสมอกับทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับเราก็จะกลับไปขอบคุณในที่ที่แบบมันทำให้เราถ้าไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้เกิดขึ้นน่ะเราก็คงจะไม่มีแรงผลักดันในตัวเองคงจะไม่คงจะไม่เกิดคำถามกับตัวเองว่ามันใช่หรือไม่ใช่เราเราคงไม่เกิดคำถามที่ทำให้ตัวเองอะไปต่อไปต่อได้ไกลกว่าเดิมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นคำขอบคุณเลยเนาะทีนี้พอเราเริ่มอ่าได้ระดับหนึ่งปุ๊บเฟสที่ห้านะครับเราก็เริ่มต่อยอดแล้วก็แบ่งเวลาแล้วเราอาจจะปลูกต้นไม้เพิ่มอีกต้นสองต้นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับปลูกต้นไม้เพิ่มเนี่ยเดี๋ยวไปฟังต่อกันในเรื่องของ income generators นะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะโยงกับเรื่องการเงินทั้งหมดเลยเนาะอันนี้คือคำแนะนำนะครับก็คือจากประสบการณ์ตรงนี่แหละที่อ่าเราอ่าเรียกว่าไงอะ เรียกว่าก็เอาตามหัวข้อเลยแล้วกันว่าออกจากงานประจำก่อน สามสิบอะเออเพราะฉะนั้นสรุปให้ง่ายๆเลยคือก่อนถ้าตัดสินใจดีแล้วว่างานประจำไม่ได้ตอบโจทย์ในระยะยาววันนี้เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยอะเราเริ่มวางแผนได้แล้วนะครับเคลียร์กับตัวเองจบแล้วถ้ามัน ถ้ามันไม่ใช่ทางของเราในระยะยาวเราต้องเริ่มวางแผนซะเดี๋ยวนี้แล้วก็เริ่มลงมือทำเลยครับทำ side business ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองสนใจนะครับอืมซึ่งก็ฝากเอ่อ Amway ไว้ในจุดตัดสินใจหนึ่งด้วยแล้วกันนะ <laughs> อ่าแต่มันจะเป็น invisible business ที่คุณคาดไม่ถึงกับรายได้ของมันเลยเราเป็นเจ้าของระบบเครือข่ายที่มันสามารถทำเงินได้โดยที่เราไม่ต้องหยุดอันนี้เราคงจะได้เรียนกันแล้วเนาะในเรื่องของอ่าโฟไอเงินเงินสี่ด้านงานสี่ประเภทใช่ไหมครับก็คือมันสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจฝั่ง B แบบ invisible ได้เลย เออ เราไม่ต้องลงทุนต่ำ เอ้ย ไม่ต้องลงทุนสูง แล้วก็ความเสี่ยงต่ำด้วยนะครับ เอาจริงก็ไม่มีความเสี่ยงหรอกนะครับ ไม่มีความเสี่ยงเลย แค่ใช้เวลามาเรียนรู้เฉยๆ แล้วก็ อ่า ก็เหมือนกันทุกธุรกิจนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้ แต่ความยากง่ายอันนี้ก็แล้วแต่ ไปพิจารณากันเอาเองนะครับ อันนี้ผมก็แค่แนะนำเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเฉยๆเท่านั้นเอง เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ทำก็คือมันง่าย แล้วก็มันไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากเฉพาะทาง เราแค่เหมือนกับใช้ของแล้วมันแบบใช้สินค้าแล้วเอ้ยมันดีอ่ะ เราก็แค่แบบไปแนะนำต่อ ถ้าเราไม่รู้จะแนะนำอะไร เราก็ดูข้อมูลสินค้าเพิ่ม ก็เต็ม YouTube ไปหมดเลย ไม่จำเป็นต้องไปซื้อหนังสือแพงๆ หรือลงเรียนคอร์สอะไรเลย เราก็สามารถเรียนได้ แล้วก็ระบบทุกอย่างก็มีไว้ให้เพียบพร้อมหมดแล้ว เราไม่ต้องลงทุนอะไรสักอย่างเลย ซึ่งมันก็ง่ายนะครับ โอเคเนาะ ถ้าใครสนใจสำหรับตรงธุรกิจตัวนี้ก็ติดต่อผู้แนะนำนะครับ หรือถ้าไม่มีผู้แนะนำก็ติดต่อมารินมาเลยก็ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นทริคอ่าเป็นแนวคิดนะครับ วิธีการที่จะออกจากงานประจำ เชื่อเถอะคุณรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้แบบว่ารู้สึกว่าแบบอุ้ยไม่อยากทำงานประจำไปตลอดหรอกส่วนใหญ่นะครับพูดว่าส่วนส่วนใหญ่ละกันที่เจอบ่อยๆ บางคนน่ะทำเพราะความจำเป็นจริงๆ เพราะว่าเออซื้อคอนโดไปแล้ว ซื้อรถไปแล้ว ซื้อบ้านไปแล้วใช่ป่ะ มันออกไม่ได้ถูกไหมครับ เออ แต่ถ้าคิดได้แล้วก็วางแผนให้ดีๆ แล้วก็ค่อยๆแบ่งสรร อ่า จัดสรรเวลา แบ่งเวลาทำอะไรที่มันแบบสร้างชีวิตของตัวเองอ่ะใช่ป่ะ เออ ค่อยๆแบบแบ่งเวลาทำเอานะครับ แล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะรายได้อ่ะมันแซงงานประจำได้ แล้วมันหยุดทำได้อ่ะ คุณเอาไหมล่ะ ใช้เวลาสักประมาณแบบสองปีที่เราต้องอาจจะต้องขยันกว่าเพื่อนๆหน่อย อ่า อาจจะต้องไม่ได้มีวันหยุดศุกร์เสาร์ที่ไปเที่ยวเหมือนเพื่อนๆสักสองปี โอเคไหมอ่ะ แต่หลังจากนั้นตลอดไปเราสามารถหยุดทำงานได้ หรือเราสามารถออกจากงานประจำได้ แล้วมีชีวิตเป็นของตัวเองอ่ะ คุณอยากได้ไหมอ่ะ เออ แล้วก็อันนี้สำหรับคนที่อายุยังไม่ถึง สามสิบ นะครับ ก็ ก็เพราะว่าเราทำได้แล้ว เราเลยเอาวิธีตรงนี้มาแชร์ให้กับทุกคนนะครับ ถ้าอยากรู้จักกันมากขึ้น อยากฟังมากขึ้นนะครับ คลิปนี้อาจจะพูดไม่หมดหรอก ก็ค่อยๆ อ่า เข้ามา ทำความรู้จักกันมากขึ้นแล้วกันเนาะ เดี๋ยวก็คงจะได้คุยกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็คนที่ตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจด้วยเนี่ย ก็จะได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ อ่า ผมก็จะเทรนนิ่งในเรื่องแบบการเงินนอกตำรา การสร้างธุรกิจ การพัฒนาตัวเองในทุกด้านในชีวิตนะครับ บอกเลย ก็ถ้าสนใจก็มาคุยกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเจอ ทางที่เขาเรียกว่าไง เจอ เจอทางของตัวเองอะเนาะนะครับ โอเค สวัสดีครับ